นี่คือภาพจาก Galaxy Z Fold เจ็ด นี่คือวิดีโอที่ถ่ายด้วย Galaxy Z Fold เจ็ด สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กิฟอยู่กับ Galaxy Z Fold เจ็ด แล้วก็ Galaxy Z Flip เจ็ด รุ่นล่าสุด ก่อนหน้านี้กิฟมีโอกาสได้ไปลองจับเครื่องแบบไวๆมาแล้ว รอบนี้ก็ได้จับนานขึ้นอีกหน่อย เลยอยากจะลองเอามาทดสอบกล้องให้ดูกันว่างานรูปงานวิดีโอของรุ่นนี้มันเป็นยังไง โดยเฉพาะรุ่น Z Fold เจ็ด เนี่ยคือกิฟตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตัว Z Fold เจ็ด กันก่อน ส่วนใครที่อยากข้ามไปดูตัว Flip เนี่ยเดี๋ยวกิฟแปะ Timestamp ไว้ให้ อยากจะบอกว่าเครื่องจริงเนี่ยสวยมากแล้วก็บางมากๆ ทุกคนน่าจะเบื่อคำว่าบางมากกันแล้วเพราะมันบางจริงๆ แต่เห็นบางแบบนี้คือแบตไม่ลดนะ ก็งงเหมือนกันว่าเขาทำได้ยังไง หลังจากที่กิฟลองจับมาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันบอบบางด้วย รู้สึกว่าแข็งแรงเลยแหละ แถมถ้าดูสเปคกันจริงๆเนี่ยน้ำหนักมันเบากว่า เอส ยี่สิบห้า Ultra อีกนะ เรื่องขนาดหน้าจอเนี่ยถ้าใครเคยลองรุ่นเก่าอาจจะรู้สึกว่ามันสัดส่วนแปลกๆ รอบนี้มันใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ บวกกับความบางของมันเนี่ยเวลาถือแล้วเหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปเลยค่ะ ไม่ได้หนาไม่ได้หนักเหมือนรุ่นก่อนๆ แถมพอกลางจอก็ใหญ่กว่าเดิมอีก คือเป็นทั้งสมาร์ทโฟนทั้งมินิแท็บเล็ตในเครื่องเดียว นึกถึงเวลาเอามาแต่งรูปเนี่ยคือแบบสะดวกเต็มตามากๆ และเห็นว่า เอ ไอ ของตัว Gemini เนี่ยมันฉลาดขึ้นด้วยกิฟก็เลยแอบลองเล่นไปหน่อยนึง
คุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเก้าอี้ตัวนี้ไหมครับ
โคมไฟรุ่นไหนดีถึงจะเข้ากับมุมนี้
โคมไฟตั้งพื้นแบบ arc Arc Floor Lamp น่าจะเข้ากับมุมนี้ดีนะครับ ลองดูโคมไฟที่ทำจากวัสดุสีเงินหรือสีดำ จะได้เข้ากับขาเก้าอี้ครับ
ล้ำปะ ล้ำมาก แต่ใดๆคือวันนี้เรามาโฟกัสที่กล้องกันดีกว่า สเปคกล้องรุ่นนี้มีอัปเกรดค่ะ หลักๆเลยก็คือเลนส์ Wide ที่อัปเกรดมาจาก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เป็น สองร้อย ล้านพิกเซล เหมือนกับตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra เลย ต่างกันแค่ว่าซูมได้ไม่เท่านะ แล้วก็กล้องเซลฟี่ที่อัปเกรดจาก สี่ ล้านพิกเซล เป็น สิบ ล้านพิกเซล มาเริ่มกันที่กล้องเซลฟี่กันเลย ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ สวยขึ้นมากๆ สีผิวเอย contrast เอย อันนี้กิฟประทับใจตั้งแต่ตอนลองเล่นครั้งแรกแล้วรุ่นก่อนเนี่ยสีผิวมันจะแบบติดเหลืองแล้วก็ดูคมๆแปลกๆดูไม่ผ่องไม่ค่อยธรรมชาติเนาะตัวใหม่ก็คือสวยเลย แต่ข้อดีไม่ได้แค่เซลฟี่ค่ะสำหรับคนทำงานที่จะต้องมี meeting ออนไลน์บ่อยๆเนี่ยคือโทรศัพท์มันพับได้ก็คือตั้งได้เลยที่ไหนก็ได้ แล้วกล้องหน้าก็ดีก็คือ meeting ได้เลยแบบสวยๆ สะดวกสุดๆเลนส์ UltraWide เนี่ยจากที่กิฟลองคือแว็บแรกแยกไม่ออกนะ แต่ถ้าลองดูดีๆเนี่ยโทนสีมันจะแบบเปลี่ยนไปนิดนึง contrast อะไรมันจะดูแบบสมจริงขึ้นสำหรับกิฟฝั่งขวาคือเหมือนสิ่งที่ตาเห็นมากกว่านะ แล้วก็ภาพตัวใหม่ก็จะคมกว่า แต่ว่าเลนส์ Wide หรือเลนส์หลักที่เขาอัปเกรดมาให้เป็น สองร้อย ล้านเนี่ย อันนี้คือเห็นชัดมากว่ามันดีขึ้นมากๆ ดูจังหวะการไล่โทนแสง ดูสีผิว ดูความคม ดูมิติของเส้นผม คือสวยเลยค่ะ กับอีกจุดนึงที่กิฟสังเกตก็คือบริเวณเงา รุ่นเก่าเนี่ยมันจะมีความแบบจ้ำๆแตกๆนิดนึง แต่ว่าตัวใหม่จะแทบไม่มีเลยค่ะ จะดูแบบสะอาดตา ดูจัดการตรงเงาได้ดีกว่าเยอะเลย แต่บางรูปกิฟก็ยอมรับว่ากิฟก็แยกไม่ออกนะ <laughs> อย่างรูปนี้เป็นต้น กับอีกทีก็คือความถ่ายได้ สองร้อย ล้านของตัวใหม่ อันนี้กิฟเทียบให้ดูว่าขนาด ห้าสิบ ล้านของรุ่นเดิมกับ สองร้อย ล้านเนี่ย เวลาเอามาเทียบกันจริงๆมันต่างกันขนาดไหน ลองดูขนาดภาพ สอง ภาพนี้ แล้วถ้า crop ภาพให้เท่ากันก็คือชัดเจนมากว่ารุ่นใหม่คมกว่ากันเยอะ อันนี้อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เดี๋ยวกิฟลอง crop เข้าไปให้ดู ดูพวกเส้นระเบียงเส้นหน้าต่างเนี่ย คือ สองร้อย ล้านมันชัดกว่ากันเยอะเลย เขามีสำรวจกันมาด้วยค่ะว่าเลนส์ระยะเนี้ยเป็นเลนส์ระยะที่เราใช้กันเยอะที่สุด เลนส์นี้เขาเลยจัดมาให้แบบเต็มๆ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่บางคนอาจจะคุ้นเคยกันแล้วก็คือ Dual Preview ค่ะ คือเราสามารถเปิดจอหลังได้ อย่างถ้าเป็นรุ่น ซี โฟร์ เนี่ย คนที่ถูกถ่ายก็สามารถเช็คหน้าเช็คท่าระหว่างถ่ายได้เลย สะดวกดีกิฟว่าไม่ต้องกลัวว่ารูปจะไม่ถูกใจ ตัว Z Flip ก็ทำได้นะคะ ใครที่แบบชอบเซลฟี่แต่อยากใช้กล้องหลังเนี่ย ก็คือสะดวกมากๆ ส่วนเลนส์ Tele เนี่ยรุ่นนี้จะ Tele optical สูงสุดที่คูณสาม หลังจากที่กิฟลองใช้เนี่ยกิฟคิดว่าคล้ายๆ Ultra Wide เลยค่ะ ตัวเก่ามันวุ้นๆหน่อย ตัวใหม่คมขึ้น นี่คือยังไม่ได้แต่งด้วยนะ อย่างที่พูดเลยค่ะ คือกิฟรู้สึกว่าภาพตัวเก่ามันดูวุ้นกว่าเมื่อเทียบกับตัวใหม่ ตัวใหม่จะดูคมกว่า ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองโหมด Portrait กันค่ะ เซตแรกเนี่ยกิฟลองถ่ายด้วยเลนส์ระยะคูณหนึ่งก่อน ก็คือเลนส์ Wide ปกติ เรียกว่าออกมาสวยเลยแหละ ลองดูตามไรผมขอบผมอะไรต่างๆ คือแบบว่ามันเก็บละเอียดขึ้นแบบมากๆ จะบอกว่ามันตัดขอบเส้นผมได้แบบเนียนขึ้นกว่าเดิมอีก และอีกระยะหนึ่งก็คือ Portrait ด้วยเลนส์ Tele คูณสามระยะนี้แบบสวยเลยอ่ะ คือสวยเลย เรื่องขอบเส้นผมไม่เนียนเนี่ยคิดว่าไม่ต้องคุยกันแล้วค่ะ มันเนียนมากๆแล้ว อีกฟีเจอร์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับ ซี โฟร์ ก็คือวิดีโอค่ะ รุ่นนี้สามารถถ่ายวิดีโอ สิบ บิต เอช ดี อาร์ ได้แล้ว เดี๋ยวกิฟ test ให้ดูเป็นวิดีโอปกติของตัว Z Fold หก แล้วก็วิดีโอ สิบ บิต เอช ดี อาร์ ของ Z Fold เจ็ด ต่างอยู่นะว่าไปภาพมันดูแบบนวลอะนัวนัวขึ้น กับอีกอันเนี่ยที่กิฟแบบดีใจมาตั้งแต่ตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra แล้วก็คือรุ่นนี้ถ่าย Log ได้แล้วค่ะ ถ้าใครไม่คุ้นเคยกับการถ่าย Log เนี่ยมันคือการที่แบบถ่ายคลิปออกมาแล้วมันจะดูแบบเทาๆแบนๆแบบนี้เลย แต่ว่าข้อดีก็คือมันสามารถเก็บรายละเอียดสีแล้วก็แสงต่างๆได้แบบครบถ้วนกว่าการถ่ายวิดีโอปกติ มีความยืดหยุ่นในการเอามาปรับสีมากกว่า อันนี้เรียกได้ว่าสามารถเอาคลิปจากเครื่องนี้ไปใช้ปนๆกับคลิปจากกล้องใหญ่ได้ไม่ต้องเขินเลย สวยมาก เรามาดูตัวเล็กกันบ้าง Galaxy Z Flip เจ็ด รุ่นใหม่ในจอนอกสวยมากค่ะ คือมันไม่มีขอบหนาๆแบบเดิมแล้วรอบนี้คือแบบขอบบางเฉียบ แล้วจอก็คือกลืนกับกล้องไปเลยแบบสวยอะแล้วจอก็ใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ จาก สามจุดสี่ นิ้วเป็น สี่จุดหนึ่ง นิ้วแทน เวลากางเนี่ยสัดส่วนก็ดีขึ้นด้วย เป็นสัดส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า แบบที่เราคุ้นเคยกับมือถือทั่วไปกันแล้ว ถ้าใครได้ลองใช้เนี่ยน่าจะรู้สึกว่ามันพิมพ์ถนัดขึ้น ใครที่แบบไม่อยากพกมือถือเครื่องใหญ่อาจจะพกเครื่องเล็กๆ คล่องๆอะไรแบบเนี้ย และเห็นเครื่องเล็กๆแบบเนี้ยคือแบตอึดกว่าเดิมด้วย อยู่ได้ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง คือเราสามารถบินจากกรุงเทพซีแอตเทิล สิบเก้า ชั่วโมงก็ยังเหลือแบตไปเรียก Uber ได้ กล้องเนี่ยถ้าดูจาก spec sheet แล้วเหมือนเดิมเลยค่ะ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์ Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องเซลฟี่ สิบ ล้านพิกเซล แต่ว่าใช้จริงๆแล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มด้วยกล้องหน้ากล้องเซลฟี่กันก่อน อันนี้คือเซลฟี่ของรุ่นที่แล้ว อันนี้คือของรุ่นใหม่ คิดว่าดูแล้วน่าจะตัดสินใจกันเองได้ เดี๋ยวลองเลนส์ ultra wide กันบ้าง จากที่กิฟลองเนี่ยกิฟสังเกตว่ารุ่นเก่า white balance มันอาจจะแบบงงๆนิดนึง มีความสวิงไปมา อย่างอันเนี้ยกิฟเดาว่าที่มันออกติดฟ้าฟ้า blue blue เป็นเพราะว่ามันคิดว่าไฟในห้องสีส้ม แต่จริงๆแล้วผนังมันส้ม เพราะว่ามันเป็นผนังสีไม้ แต่รุ่นใหม่เขาก็จะไม่เป็นแหละเขาฉลาดขึ้นเขารู้แล้วว่าอันนี้ไม่ใช่ไฟส้มนะ อันนี้คือผนังไม้ อันนี้กิฟลอง crop ดูพวก contrast สีผิวสีอะไรก็แบบดูดีแหละ สวยขึ้นเยอะ พอมากล้องหลักหรือว่าเลนส์ wide เนี่ยอันนี้กิฟว่าเริ่มยากแล้ว เพราะว่ากิฟว่ามันสวยทั้งคู่ แต่ว่าสวยคนละแบบ ตัวเก่าเนี่ยมันจะมีความแบบฟุ้งๆ นวลๆ นิดนึงเหมือนใส่ฟิลเตอร์ บางคนอาจจะชอบ ตัวใหม่เนี่ยจะดูธรรมชาติกว่า contrast เยอะกว่าหน่อย แล้วก็ผิวผ่องกว่า แต่อันนี้กิฟรู้สึกว่าแล้วแต่คนชอบจริงๆ เพราะว่ามันแค่คนละแนวเฉยๆ อย่างส่วนตัวกิฟก็จะชอบให้มันดูธรรมชาติเนาะ ตัว Flip เนี่ยไม่มีเลนส์ tele แบบ optical นะคะ มันจะเป็น tele ที่เกิดจากการ crop ซึ่งแบบหลังจากที่ลองเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยนะ อันนี้คือระยะคูณสาม เส้นผมสีผิวอะไรต่ออะไรคือแบบโอเคแหละดูแบบว่ามีน้ำมีนวลมีรายละเอียดที่แบบไม่น่าเกลียดเลย วันนี้ก็มีมาแชร์ประมาณนี้ค่ะ ใครสนใจตัวไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อย หรือว่าถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ วันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า